สวัสดีครับมาพบกับช่องการเนเกวาสั้นครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำรถ จาก หมากกระโดนครับ นี่นะครับหมากกระโดน ไปกันเลยครับ เราต้องเก็บหมากกระโดน ครับ ที่เราสอยลงมา เราก็เก็บไปเรื่อยๆนะครับ เก็บให้เยอะๆจะพาเพื่อนๆไปทำเรื่องของเล่นครับ ต้นกระโดน ต้นนี้ อยู่ในสวนของผมครับ ได้เยอะๆแล้วจะพาเพื่อนๆไปทำเรื่องของเล่นครับ เราจะกลับไปทำที่บ้านนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มจากคำล้อก่อนนะครับ เวลาตัดระวังด้วยนะครับเพื่อนๆ ระวังมีดบาดมือนะครับ มาประกอบกันเลยนะครับ เสียบเข้าไปนะครับ เราต้องระวังไม้ทิ่มตาด้วยนะครับ ได้แล้วครับ เท่ไหมครับเพื่อนๆ ต่อไปทำท่อเสียนะครับ ใช้ผานหลังครับ ได้แล้วนะรถไถเท่ไหมครับเพื่อนๆ มาเล่นดูกันนะครับ เราก็ได้รถของเล่น โดยไม่ต้องใช้เงินสักบาทเลยนะครับ ฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย